อ้าวนี่ไง กิ้งกือขี่กัน นั่นทำอะไรกันก็ไม่รู้เนาะ
เพราะว่าผสมพันธุ์
ก็สัมพันธ์กันเหรอเออจริงอาจจะใช่ รู้ทะเลาะกันเปล่า กัดกัน เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับกิ้งกือขี่กันอย่างนี้ แปลกดีครับ เขาอาจจะผสมพันธุ์ก็ได้หรือว่าจะ กัดกัน
ส่วน
หรือสู้กันก็ได้เนาะ
อย่าลืมติดตามนะครับ
นี่ครับ เอาแล้วกินกันใหญ่แล้วครับ
อย่าลืมติดตามนะครับ
โอ้โหใหญ่แล้วครับบีดพันใหญ่แล้วครับ บีดกันใหญ่ครับ ตอนนี้
บิ๊กฟูด ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไร อะไร
สู้กันมั้งหรือไงก็ไม่รู้